จ้าทุกคนวันนี้มาอยู่ในเกม Free Fire วันนี้ จะมาเล่นโหมดจัดอันดับ
We all deserve the
เกาะสวรรค์ไปกันเลย
We all deserve
ไปกันเลย
We all deserve the truth.
แช่
ไม่มี
6 17 18 19โอ้ยเมื่อไหร่จะได้เนี่ย นั่งจิบกาแฟนิดหน่อย
The truth. We all deserve the truth.
โอ้ ยเมื่อจะทำโอ้ไปแล้ว
กำลังเลือกอยู่ทีนี้หยิบอะไรดีวะเนี่ย ไปเล่นในส้วมไป
ไปเร็วไปทุกคน ไปเลย มาแล้ว
You wanted to fight alone, but it's hard when stuff
คันมากเลยวันนี้
อืม มาเล่นกันเถอะ
จะมายิงเพื่ออะไรโอ้ไปกันเถอะทุกคนวิว
ของใคร ไม่มีไม่มีโอ้โห
กันเลยเย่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 ไปเร็ว
มีครีมไง ครีมแม่งหมดไว
ปูปูปู เราไปเลย วันนี้จะเล่นตรงนี้ละฮะ ฮา ตูลิติวาอยู่ตรงไหน ตรงนั้นเลยเหรอ นี่ไง ไง ลงเลย ไปเลยไป ตรงนั้นเลย เราเลยไปกันเลยโอ้โห ตอนนี้เราจะไปหาของกันเถอะหิวของไปกันเลย ไปเลย ไปเลย มาแล้วเจออันนี้เลย เพิ่งตรวจจับพังอีกแล้วเฮ้ยตังเยอะจัง ภาษาซื้อมาต้อง 1 บาท <laughs> เราเล่นแล้วอันนี้เราไม่ได้ซื้อมาอยู่ดีมันก็ให้อ่ะ มีแต่นี้ อันนี้คือของที่เราได้นะ มีเห็ดอีกแล้ว เห็ดเยอะจัง คัน โอเคไป มันไม่มีกระเป๋าเลยทุกคนแถวเนี้ยไม่มีกระเป๋าเลย
ที่ผมจะสู้
เอาจริงไม่มีกระเป๋าเลยอะ
ในที่น้องของพี่
นี่ไงเจอแล้ว
เพราะคนดีอย่าได้เกลียดชัง ไป กลัวถูกเจ้านายสั่งขัง แม่
ไปเถอะ
สาวน้อยลอยช่าง
ไปเลย
ที่น้องเงา
ทุกคนไปเลย
เงา
เย่ได้แล้ว
ที่น้องของพี่
ไปหาของ
เพราะคนดี
เฮ้ยมีอันนี้ด้วย
อย่าได้เกลียดชัง
เดี๋ยวขอไปซื้อแล้วกัน
เป็นไป
เห็นไม่มีคนเลย
กลัวถูกเจ้านายสั่งขัง
มีรถอยู่
แม่สาวน้อยร้ายช่างเห็นใจพี่บางนางหน้าเงาอูอูอู
ไปหาของตรงนั้นมากันทุกคน
อูอูอู อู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 แว อูอู อูอู
คันทุกคนเราคันมากเลยตอนนี้
อู แว
ยุงเยอะมาก เนาะ โอเค โอเค ไปต่อ
แสบตูดเลยอะ
พูด บอกรู้ไหมว่าตรงนี้
โอเคโอเค
จะต้องเริ่มไหม
เขาไม่รู้เรื่องมองหูกันแล้วจะไปพูดเอาหูมา งั้นพูดนะ เอาหูมา
ไปกันเลย ไปต่อค่ะทุกคน
ไปต่อเลยครับท่านครับ
ว่ายทุกคนเจอคน อ๋อ เอ้า อะไรอ่ะ เน็ตบ้าจริงๆเลย
เอามาก็ตูดนิ้วตูดพ่อจะตบไฟ
ไปเลย ทุกคนเราจะต้องลบเนี่ย เพิ่มได้แค่3อีก เดี๋ยวทุกคน